สวัสดีครับ พบกับช่องเวลวันดั้มซิ่งครับ เมื่อนี้ เบิ่งสร้างเกี่ยวเขาอีกคือเก่าแล้วครับ มาเกี่ยวเขาเด้อ โอ้ โอ้บังพุ่มไม้ซ้ำ <laughs> เอาบ่ เออเออเขางามดีอยู่ ไหลดีอยู่ครับ ย่างเชิงโนน นี่มีอยู่สาม สามเจ้า พอเจริญก็ไปอีกสองเจ้าโอ้ย ฟังห่วยทั้งคน เทิงอันนี้เทิงเกี่ยวเทิงแก่ ของพนาสี ไหลดีบ่หยอกว่าปีนี้เขาเพิ่นงาม บรรยากาศก็สวยๆครับ ทุ่งนาทั้งเฮ็ดนาปังเนี่ย ทั้งพุ่นก็เป็นนาปี ไถก็เจ้าไถหุดไปหมดแล้วเตรียมสิหว่านเขาหน้าปีอีกแล้ว ข้าวเดียวปีหนึ่งก็ได้ ได้เฮ็ดนาอีกแล้ว นี่ก็สิสิ้นเดือนอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย สิ้นเดือน ผู้ใดมีส่งงวดรถงวดลาก็ให้ ให้ได้หมดเร็วๆเด้อสิ้นเดือน รางวัลที่หนึ่งก็สิมาแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่ง โอ้หมาก็คักเด้อ พุ่นน่ะหาหนู โอโตเตนแสดงว่าโตโตเต โกโตมันมาแล้วใส่โกโตโอ้เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> คักลูกน้องเสียนายเนี่ย ไอ้ได้วะเนาะหนูเนาะ โอ้ยเบิ่งแต่รถเกี่ยวเนาะพี่น้องเบิ่งหมาไล่หนูนำ เออ ได้วะน่ะได้วะ ว่าน่ะเออเอา ผ่านคักเลยครับพี่น้องเนี่ย ซีไอเนี่ย ขาบไม้หอดเถียงหน้าเด้อเบิดแนวกินเจ้าของเพิ่นว่า ได้นกได้หนู เอามาให้เมิดหมาเพิ่น เอ้า นี่มาหาหนูน้ำรถเกี่ยว มาเสียได้ โอ้หมุนหอดปลาเฟี้ยงแล้วบัดนี้ไปทางไหนเนาะบัดนี้เนาะเห็นบ่เนาะ โอ้ยผสมคำนั่นแต่เนาะคือบ่เห็นนะโอ้เอาเอาไปแล้วพุ่นน่ะ ถึกว่ามันลักดีแล้วเตี้ยเตะเฟี้ยง พุ่นน่ะไปแล้วพุ่นน่ะมันไปทางพุ่นละนั่นกลับขึ้นมาอีกแล้ว โอ้ เอาเอา บ่ได้เบิ่งแต่รถเจ้าแล้วเบิ่งหมาหาหนูนำ โอ้หมาผ่านเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ครับเนี่ยผู้ใดอยากได้ลูกได้เต้าก็ เอ่อสั่งได้เด้อครับยามมีลูกมีเต้าแต่ว่ามาเอาเด้อส่งเคอรี่บ่ได้ <laughs> เสียนายว่า ย่านตายก่อน ย่านหมู่โอ้พุ่นน่ะพ่อกับแม่มันน่ะ หมันคัก สัญชาตญาณครับ ยังบ่ทันได้โซ่อยู่ เอ๊ะมันลี้อยู่ไสเนาะบัดนี้มันหาเด้อมันกำลังหาอยู่ หามึงอยู่ โอ้ยโอ้ย่องเบาย่องเบา อยู่มันหนูน้อยให้หนูใหญ่ โอ้ยหนูน้อยมันบ่เห็นดอก เตี้ย พอลุ่นๆนี่นะเตี้ย หาบ่เห็นแล้วบาดนี้ ดมกำลังดมหาอยู่มัน ชุลมุนหลงสน อ้าวฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับ ส่องแม่ลูกอ่อนดั้มซิ่งครับ เอาหันมาทางรถเจียวต่อ อ่าสวัสดีครับ